We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday.
This is your birthday song.
Celebration all night long.
May all your dreams come true.
We sing all together. Happy birthday to you.
Happy birthday celebration. Party night, feel the vibration. Lights are bright, we're feeling alright. We're dancing till the morning light. Happy birthday celebration. Everybody get the temptation. Once again, this is your night, and everyone feels right.
Happy birthday to you, and may all your dreams come true. We sing happy birthday to you, and may all your dreams
เอ่อสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็ญาติทุกคนเลยที่มาในวันนี้วันนี้รู้สึกแบบดีใจที่จัดงานแบบนี้จริงๆ จัดเหมือนอะไรนะเขาเรียกว่าตอบแทนกิเลสตัวเองอะที่จัด <laughs> ตอนแต่งงานมันไม่ได้หรูแบบนี้ไง คือตอนนี้แบบอยากให้ทุกคนได้ใส่ชุดสวย
ครับ
เพราะว่าชีวิตจริงเราอาจจะไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้ไงคะ
ค่ะ
ก็เลยอยากให้เพื่อนๆมาร่วมงานวันเกิด แล้วก็ได้ถ่ายรูปกัน แล้วก็วันนี้จะสนุกร่วมกันมีกิจกรรมอีกเยอะอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนจากใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางมาใกล้หรือไกลยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าหญิงเอเรียลนะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ยุ้ย
สุขสันต์วันเกิดครับคุณยุ้ยครับ
สุขสันต์วันเกิดครับ ให้คุณยุ้ยมีสุขภาพแข็งแรงหน้าสวยไปตลอด คุณยุ้ยก็บอกว่านี่ตื่นขึ้นมาแค่แปรงฟันล้างหน้าก็มาเลย
โอ้โหคือตื่นขึ้นมาปุ๊บลุกจากเตียงสวยทันทีเลยนะคะ ขอให้ความสวยอยู่ยงคงกระพันเป็นสาวสวย สองพัน ปีตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นสาวที่สวยที่สุดในสารินของเราเอเวอร์แล
และรวยและรวยเป็นพันพันล้านเลยนะครับ
ครับ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกิจการรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็สมหวังที่สิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการเลยครับ
คุณยุ้ยคุณคิงครับ ไปต่างประเทศแค่เดือนละครั้งพอนะครับไม่งั้นประเทศไทยจะห่วง
ค่ะ ครับครับ
สุขสันต์วันเกิดเจ้าหญิงเอเรี
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิด
ยลค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับบ๊ายบาย
ครับ
Happy birthday พี่ยุ้ยหน่อย
Happy birthday ค่ะ
เอาให้ให้พรให้พรเจ้าหญิงแอเรียลของเราหน่อย
ให้พรว่าไงดีอะ
เอาก็ขอให้สวยขอให้รวย
เฮงเฮงเฮงขอให้รวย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 ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ค่ะไปไปเต้นรำกันค่ะ ในระหว่างที่องค์หญิงทรงพระเกษมสำราญนะคะ เจ้าหญิงเบลและเจ้าชายไทม์นะคะ เราก็มาเสวย
เฉวยอ้าวอุ้ยมักหลายเนาะ
มักหลายแสบหลายแท้ แท้ค่ะ เชิญเหล่าบรรดาเจ้าหญิงเจ้าชายนะคะ ทุกๆท่านนะคะด้านหน้าปราสาทของเราเลยนะคะ วันนี้เราก็มาเยือนโฉมกันนะคะเค้กสวยงามชิ้นนี้เลยค่ะเจ้าชายไทม์ว้าวน้ำหนักทั้งหมดกี่ปอนด์คะสิบเอ็ด นี่คือเค้กเจ้าหญิงแอเรียลของเรานะคะสิบเอ็ดปอนด์ด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วม โอ้ลูกชายสุดหล่อนะคะลำบากเค้กให้คุณแม่
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
อันนี้เค้กของของน้องเอลซ่านะคะลูกของเจ้าหญิงเบลเองนะคะ
เจ้าหญิงอะไร
Happy Birthday ให้น้องบาร์บี้ด้วยนะคะอ่ามาเป็นเจ้าหญิงแอโรรานะคะ To you Happy birthday to you
ไหมเนี่ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เราขอให้เจ้าหญิงทุกพระองค์นะครับโดยเฉพาะเจ้าหญิงเอเรียลนะครับได้รวยเป็นพันพันล้านเลยมีความสุขเยอะๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับสวยเสมอ สวยเสมอปี ตลอดไป Happy birthday to you อ้าวอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนแล้วก็แม่มดแม่มดเราขอให้แม่มดเจ้าเสน่ห์นะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะครับ Happy birthday to you
วันนี้ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ พี่ๆน้องๆก็ญาติผู้ใหญ่ทุกท่านที่มางานวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับน้องเอลซ่าขอให้หนูน่ารักน่ารักโตขึ้นเป็นนางงามเลย Happy birthday to you อ่ะเจ้าหญิง
เจ้าหญิงเอลซ่าค่ะ
เอลซ่า
เจ้าหญิงเอลซ่าเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
สิบสี่กุมภาพันธ์
เจ้าหญิงเอลซ่าไปไปยืนกับ
อ่าอ่าไม่เอาอ่าอ่าโอเคเขินเขินเจ้าชายเคน
ขอขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆญาติญาติผู้ใหญ่ที่มาคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณมากมากๆแล้วก็ดีใจแบบสุดซึ้งมากเลยที่ทุกคนแบบตั้งใจมาในงานนี้ทั้งที่แบบว่ามันอาจจะวุ่นวายนิดนึงเนาะแต่เราก็สนุกกันใช่ไหมคะ
สนุกค่ะ
ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ
ค่ะ Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดครับ
เอลซ่าและสุขสันต์วันเกิดแม่มดแม็กซีนนะคะ
It's a perfect
Happy birthday to you สำหรับน้องยุ้ย ให้สุข ให้รวย ให้สวย ให้เด่น ให้ดัง
เหมือนพี่สาว
ขอให้สวยๆรวยๆตลอดไปนะคะ คำร่ำรวยร่ำรวยอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
ขอให้สวยๆครับ
ขออวยพรให้พี่ยุ้ยเอ่อสุขภาพแข็งแรง แล้วก็สมหวังเอ่อทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสวยขึ้นสวยขึ้นรักนะคะ
ขอมาด้วยเหรอ
ขอให้พี่ยุ้ยเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
สุขสันต์วันเกิด
มาก
ครับสุขสันต์วันเกิดครับพี่ยุ้ยขอให้เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปครับ
รักนะคะ
ก็ขอให้นายยุ้ยมีความสุขมากๆครับ แล้วก็ขอให้แม่มีความมีแต่ความสุขครับ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆคิดอะไรก็สมหวังปรารถนานะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณครับ
Feel the vibe, enjoy the fascination. All your friends are here tonight. Happy anniversary, we hold you tight. It's a perfect situation. Hale and hearty, what a combination. Once again, this is your night, and everyone feels right.
Happy birthday to you. May all your dreams come true. Happy birthday. Happy birthday to you. And may all your dreams come true. Happy birthday. Happy birthday, we sing to you. May all your dreams come always true.
Happy
Happy birthday, we sing to you forever and ever. Happy birthday, we sing to you. May all your dreams come always true. Happy birthday, we sing to you forever and ever.
This is your birthday song.
Celebration all night long.
May all your dreams come true.
We sing all together. Happy birthday to you.
Birthday to you.
And may all your dreams come true. Happy birthday. We sing happy birthday to you. And may all your dreams come true. Happy birthday. We sing happy birthday to you. May all your dreams come, may all your dreams come true. Happy, happy birthday to you. Happy birthday to you. May all your dreams come, may all your dreams come true. Happy birthday to you.